สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่อยู่ในโซน ของเฟสที่ สามฝั่งนู้นสามนะ แต่ฝั่งนี้เป็นโซนฝั่งที่สี่นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นดอนหัวล่อนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเส้น อมตะนครนะครับที่มีคลอง โซนนี้เป็นโซนโตโยต้า ฝั่งนู้นจะไปทาง ตลาดวัดศรีนะครับ แล้วก็เข้าทาง สามแยกข้างหน้าจะเป็น บริษัทโซนี่นะครับ วันนี้ฮีโร่จะพามาดู บริษัท subcontract นะครับที่เขาเปิดรับสมัครกันนะ ว่าเขาเปิดรับสมัคร อะไรบ้างนะครับ เนี่ยพอเพื่อนๆมาจาก มาจากโซนนู้นใช่ไหม วิ่งมาจะมาเจอกับเนี่ย บริษัท subcontract ศูนย์รับสมัครงาน ไปดูกันว่าที่เขารับสมัครงานจะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ นี่ไง มีรับสมัครงานเยอะมากเลยนะ มาไปดูกัน บริษัทไฮเทคอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์ ตั้งอยู่ในบริษัทต้าถุงนะครับ เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ รายได้ดู หมื่นแปดถึงสองหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ ค่าจ้างและสวัสดิการ สามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวันค่ากะห้าสิบบาท ค่าอาหารยี่สิบบาท ค่า โอ ที ยี่สิบบาท ค่าฝีมือยี่สิบห้าบาท เบี้ยขยันห้าร้อยหกร้อยบาทต่อเดือน มีรอบส่งหลายสายนะครับ มีโบนัสประจำปี มีพักร้อนประจำปี มีบรรจุเป็นพนักงานประจำ มีชุดยูนิฟอร์มพนักงาน เปิดฟรีเปิดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เวลาทำงานก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ เข้ากะเช้า เจ็ด เข้ากะเช้าเจ็ด โมงสี่สิบห้าเลิกงานสิบหกสี่สิบห้านะครับ เงิน รอบการจ่ายเงินค่าแรง ตัดงวดวันที่ยี่สิบหกถึงสิบนะครับเงินออกวันที่ยี่สิบ ตัดงวดวันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเงินออกวันที่ห้านะครับ จ่ายผ่านธนาคารไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ คุณสมบัติ รับเป็นเพศหญิง อายุสิบเก้าถึงสามสิบเก้าปีนะครับ ผู้การศึกษาม สาม ขึ้นไป ต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร ขอรับเป็นเพศชายกับหญิง หรือว่าเรียนรอดอนะครับ ทำงานเป็นกะได้ไม่มีรอยสักต้องร่มผ้า ตาไม่บอดสี สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไป น้ำหนัก และน้ำหนักไม่เกินแปดสิบกิโล นี่บริษัทแรกนะ บริษัทที่สองเป็น เคียวคุโย ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์นะครับรายได้ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ สวัสดิการค่าแรงเข้าประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถ stop แล้วก็อ่านได้อ่านเอาเองนะ เดี๋ยวมันจะยาวกันไป อันนี้เป็น โตโยต้าโกซี แต่ละบริษัทมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ รายได้ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นะครับ สวัสดิการก็ประมาณนี้ วันทำงาน ที่สี่เป็น วาริโอนะครับ หมื่นห้า ถึง สองหมื่นห้า ค่าแรงสวัสดิการนะครับ ตามนี้เลย สที่ห้า เป็นโตโยต้าโบโชกุนะครับ หมื่นห้า ถึง สองหมื่นสาม รายได้และสวัสดิการ ประมาณนี้ ที่หกเป็นบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ โรงงานประกอบรถยนต์โอ้นี่ตังดีเยอะเนี่ย สวัสดิการ ประมาณนี้นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ติดต่อมาสอบถามได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ น้องๆสามารถแคปแล้วก็ เอาไปสแกน ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นบริษัท subcontract นะครับ ต้องผ่าน subcontract ไม่ได้เป็นบริษัทที่ฮีโร่ไปถ่ายให้ดูหน้างาน ตามในทุกคลิปนะครับ อันนี้เป็นโตโยต้า เป็นโรงงานใหญ่ ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถมาสมัครได้ สำหรับใครที่ ไม่ซีเรียสเรื่องการสมัครงานนะครับ ก็สามารถมาเป็น สมัครเป็น subcontract ได้นะครับมี มีสิทธิ์ในการบรรจุเป็นพนักงานประจำ ข้างๆเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ฝั่งนู้นจะไปก็ไปตลาดลาวนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ฮีโร่ก็มานำเสนอ เพียงแค่นี้เนาะนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็น subcontract นะครับ แต่ว่ารายได้และสวัสดิการดีจริง แต่ก็การบรรจุงานก็อยู่ที่ subcontract แต่ละบริษัทนะครับว่า จะใช้ระยะเวลาจะใช้กฎเกณฑ์ข้อไหนนะครับเยอะมากน้อยแค่ไหนในการสมัครงานในการบรรจุเป็นพนักงานประจำนะครับ โอเค หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปของฮีโร่นะครับวันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามรับชมนะครับถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ให้กับลูกหลาน ที่กำลังตกงาน ที่กำลังหางานในตอนนี้นะครับ ไม่ต้องไปหางานให้เสียเวลาเพราะว่าฮีโร่มาหางานให้กับทุกคนแล้วนะครับ สงสัยข้อไหนส่วนไหนจุดไหนของ นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรีหรือว่าเป็นชื่อเก่าของ อมตะ นคร นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรีนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของฮีโร่สอบถามข้อมูลได้ทุกอย่างนะครับ ว้าผู้สาว วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย